ยอดขายรถใน Motor Show รวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเอ็ด คัน แบรนด์รถยนต์ไหนขายไปเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกัน บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ มียอดจองรถรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเอ็ด คัน แบ่งเป็นรถยนต์ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบแปด คัน ซึ่งจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด คัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนของยอดจองรถ อี วี อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ยอดจองมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดในงานอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คัน เทียบยอดจองกับปีที่แล้วครับ พบว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มันมีการเติบโต ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้เข้าชมงานทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ในวันนี้จะขอมาพูดถึงยอดจองรถยนต์ทั้งหมดในงานครับ ว่าแต่ละแบรนด์ขายได้อันดับที่เท่าไหร่กี่คันกันบ้าง อันดับที่หนึ่งเลยคือ Toyota แปดพันห้าร้อยสี่สิบ คัน ตามด้วย บี วาย ดี ห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า คัน อันดับที่สาม Honda สี่พันหกร้อยเจ็ด คัน อันดับที่สี่ เอ็ม จี สามพันห้าร้อยสิบแปด คัน อันดับที่ห้า Mitsubishi สามพันสี่ร้อยเก้า คัน อันดับที่หก ฉางอัน สามพันเจ็ดสิบสาม คัน อันดับที่เจ็ด ไอออน สามพันสิบแปด คัน อันดับที่แปด Great Wall Motor สองพันแปดร้อยสิบห้า คัน อันดับที่เก้า Isuzu สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คัน อันดับสิบ Nissan สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คัน อันดับที่สิบเอ็ด Mazda สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง คัน อันดับสิบสอง Mercedes-Benz หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง คัน อันดับสิบสาม Neta หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด คัน อันดับที่สี่ Suzuki หนึ่งพันหกร้อยแปด คัน อันดับที่สิบห้า Ford หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คัน อันดับที่สิบหก Kia หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คัน อันดับสิบเจ็ด Hyundai หนึ่งพันแปดสิบ คัน อันดับสิบแปด บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งพันหนึ่ง คัน อันดับที่สิบเก้า สีเคอะ สามร้อยเก้าสิบแปด คัน อันดับยี่สิบ Volvo สามร้อยยี่สิบ คัน อันดับที่ยี่สิบเอ็ด ซี่เผิง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คัน อันดับยี่สิบสอง Audi หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน อันดับยี่สิบสาม Mini หนึ่งร้อยหกสิบหก คัน อันดับยี่สิบสี่ Lexus หนึ่งร้อยสี่สิบหก คัน อันดับยี่สิบห้า Peugeot แปดสิบแปด คัน อันดับที่ยี่สิบหก Porsche หกสิบห้า คัน อันดับยี่สิบเจ็ด Lotus สามสิบสอง คัน อันดับที่ยี่สิบแปด Jeep ยี่สิบเอ็ด คัน อันดับที่ยี่สิบเก้า Maserati สิบห้า คัน อันดับที่สามสิบ Rolls-Royce สาม คัน อันดับที่สามสิบเอ็ด Bentley สาม คัน นอกจากนั้นยังมีแบรนด์รถยนต์อื่นๆอีก ได้แก่ Boma หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน เอ็ม แซด Speed สี่สิบหก คัน Nextpoint แปดสิบเจ็ด คัน Roven Tech Art แปดสิบเก้า คัน Wabi Black Pearl สี่สิบเอ็ด คัน สำหรับยอดจองรถมอเตอร์ไซค์ในงานครับ ห้า พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คัน ทางผมได้พูดไล่อันดับไปแล้ว ขึ้นไว้ที่ Channel Motor Rival ถ้าเกิดใครอยากรับชมก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน สุดท้ายนี้ครับ คุณผู้ชมได้ไปเดินงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นี้หรือเปล่า คุณไปแล้วชอบรถรุ่นไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย หรือว่าคุณได้จองรถรุ่นไหนในงานนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel Pon TripleP ของผมนี้ไว้ให้ด้วย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ